สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะ มื้อนี้นะคะกับมีเรื่องจะมาอ่าเล่าสู่พี่น้องฟังคือเก่านะคะ เป็นประสบการณ์จริงนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนาะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะยังคงอ่าเว้าถึงเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำคือเก่านะคะ เหมือนสองคลิปที่ผ่านมาที่เคยเล่าไปแล้วเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็แล้วแต่พิจารณญาณของผู้ฟังนะคะ ว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้จั่งใดนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะ คือเรื่องที่เกิดจริงนะคะ เกิดขึ้นจริงในชีวิตตัวเองจริง ๆ ค่ะก็หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราไปรักษาตัวมาเรียบร้อยแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราก็ปกตินะคะเราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปเนาะซึ่งอาการเจ็บไข้ได้ป่วยบางเทื่อก็มีแหน่เป็นอ่าเรื่องธรรมดานะคะ เหมือนคนทั่วไปที่เพิ่นมีนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีเหตุอีกนะคะ แต่ว่าคราวนี้ก็บ่ได้แบบว่าเจ็บป่วยหรืออิหยังนะคะ ทีนี้ก็มีอยู่มื้อหนึ่งนะคะบังเอิญว่าอ่าอยากไปเฮ็ดบุญนะคะ อยากไปอ่าวัดป่าไปเฮ็ดบุญอิหยังประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็เลยอ่าคุยกับน้องเพิ่นคนหนึ่งนะคะ อ่าชวนกันไปนะคะ ไปหาเฮ็ดบุญที่เราไปนะคะ เพิ่นเป็นอ่าวัดป่านะคะ เป็นวัดป่าที่บ่ค่อยเจริญนะคะ เพิ่นจะอยู่อ่าทางโคราชนะคะ แต่ว่าก็บ่ไกลจากสตึกแหละ เพิ่นน่ะอยู่โคราชก็จริง แต่ว่าเพิ่นติดเขตสตึกอิหยังประมาณนี้นะคะ อ่า สตึกบุรีรัมย์เนาะ อ่า แถวบ้านที่เราอยู่นั่นแหละ พอไปถึงวัดป่านะคะ ก็ไปเจอพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์อ่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฒ่านะคะก็ยังอ่าอายุบ่ทันได้หลายนะคะก็ยังอ่าเป็นวัยกลางคนประมาณนี้แหละ เออ เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หั้นนะคะ เออ ก็เอิ้นเพิ่นว่าพระอาจารย์ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะจำได้มื้อนั้นว่าอ่าประมาณว่าอ่ามีการเบิ่งดวงเบิ่งหยังนำนี่แหละกับพระอาจารย์นะคะ ซึ่งเพิ่นก็เบิ่งดวงเบิ่งหยังให้แล้วก็อ่ามีอยู่ตอนหนึ่งที่เพิ่นทักว่าอ่าเหมือนจะโดนของโดนหยังเข้ามาหรือเปล่าอิหยังประมาณเนี้ยก็จำบ่ได้ตอนที่อ่าพระอาจารย์พูดตรงนั้นนะคะก็จำบ่ค่อยได้หรอก ทีนี้ก็เลยเหมือนว่าพระอาจารย์อาจจะจะรดน้ำมนต์ให้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่ตอนนั้นในความคิดเราก็คือว่าอาบน้ำมนต์ก็คือแบบเหมือน เหมือนแค่พูดเป็นในนามว่าอาบ เพราะว่าเราก็เคยไปอาบน้ำมนต์มาอยู่เนาะ เออ ตามวัดต่างๆ ส่วนมากถ้าเกิดว่าเราบ่ได้เตรียมตัวไปหรือว่าจะอาบน้ำหรือจะเปียกอิหยังประมาณเนี้ยคือแบบพระอาจารย์เพิ่นก็จะพรมน้ำให้นิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นการพรมน้ำมนต์อิหยังประมาณนี้นะคะ แต่พอถึงเวลาไปอาบน้ำมนต์นะคะพี่น้องจ๋าบ่แม่นลักษณะของการพรมน้ำมนต์ธรรมดานะคะ ซึ่งเอ่อเป็นการอาบน้ำมนต์เลยค่ะพี่น้องจ๋าอาบเลยนะคะ ทีนี้ก็ลักษณะอ่าบริเวณที่อาบน้ำมนต์นะคะ ก็จะเหมือนเป็นอ่างเป็นแท็งก์น้ำใหญ่ๆนะคะ เสร็จแล้วบริเวณอ่างอาบน้ำมนต์ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นป่าเป็นโล่งๆประมาณนี้แหละแล้วก็มีอ่าเหมือนมีพระมีแม่ออกอิหยังเพิ่นอ่ากวาดเพิ่นทำความสะอาดอยู่แถวนั้น เพราะว่าช่วงนั้นน่ะจำได้ว่าอ่าที่วัดของพระอาจารย์น่ะจะมีการปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอิหยังประมาณนี้แหละ เออเพิ่นก็สิเตรียมสถานที่อิหยังนะคะก็มีผู้คนพลุ่นพล่านแหน่อยู่นะคะ เสร็จแล้วเพิ่นก็จะมีราวตากผ้า เหมือนมีผ้าขาวม้ามีผ้าถุงอิหยังแถวนั้นแหละตากไว้อยู่ เพราะว่าเหมือนว่าก็มีคนมาอาบน้ำมนต์เรื่อยๆกับพระอาจารย์ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านข้างทางนี้เพิ่นก็จะมีห้องน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็มีแม่ออกที่อ่าเพิ่นอยู่วัดนะคะ เพิ่นกำลังเตรียมอ่าอาหารเพื่อจะให้พระอาจารย์ฉันเพลเนาะ อ่าพระอาจารย์ก็บอกว่าให้มาให้มาเบิ่งแหน่เพิ่นจาดน้ำมนต์หยังประมาณนี้แหละแม่ออกนะเพิ่นก็มาหาเฮาแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนผ้าเอาผ้าถุงนี่ไปใส่แล้วก็มานั่งรอพระอาจารย์จาดน้ำมนต์ให้จั่งซี้เนาะ อ่าเสร็จแล้วเราเปลี่ยนมาแล้วเราก็มานั่งเพิ่นก็จะมีเก้าอี้อยู่เราก็นั่ง ตอนนั้นก็ใส่ตอนนั้นใส่ผ้าถุงกระโจมอกประมาณนี้แหละเสร็จแล้วก็นั่งแล้วเพิ่นก็พระอาจารย์ก็บอกให้นั่งพนมมือจั่งซี้เนาะ อ่าเสร็จแล้วอ่างแท่งใหญ่ๆน่ะก็อยู่ต่อหน้าเราที่เป็นน้ำมนต์น่ะ ทีนี้พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าตั้งจิตอธิษฐานเฮ็ดใจดีๆเฮ็ดอ่าจิตใจให้สงบอิหยังประมาณนี้แหละเออเสร็จแล้วทีนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ตักน้ำมนต์ขึ้นมานะคะตักขันน้ำมนต์ขึ้นมา ทั้งๆที่เพิ่นก็ยังสวดยังท่องคาถาอิหยังของเพิ่นอยู่นั่นแหละเสร็จแล้วนะคะน้ำมนต์ขันแรกเพิ่นก็เทลงไปในหัวของเรานะคะ หลังจากที่อ่าน้ำมนต์หยดแรกนะคะ หลังจากที่น้ำมนต์หยดแรกมาโดนหัวของเราค่ะพี่น้องจ๋า ในความรู้สึกนะคะ คือรู้สึกว่า เหมือนเราจะจมน้ำนะคะเหมือนจะจมน้ำตายเหมือน เหมือนคนกดคอลงน้ำในหนองน้ำใหญ่ๆเหมือน ในความรู้สึกน่ะเหมือนว่าพระอาจารย์น่ะเพิ่นเอาเท้าของเพิ่นน่ะมาเหยียบหัวกดหัวเราให้จมลงในน้ำในหยังประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วก็เหมือนคนใกล้สิตายเหมือนคนอ่าขาดอากาศขาดออกซิเจนสิขาดใจตายใจสิขาด ทีนี้พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เทน้ำมนต์ขันนั้นลงรวดทีเดียวนะคะเพิ่นก็จะค่อยๆเทแล้วเพิ่นก็จะท่องคาถาพี่น้องกว่าน้ำมนต์ขันนั้นจะหมดน่ะเกือบใจขาดตายบอกอาจารย์ว่าอาจารย์พอแล้วอาจารย์พอแล้วฮ้องบอกอาจารย์แบบนี้เสียงแบบโหยหวนมากๆโหยหวนเหมือนคนใจสิขาดแบบ ในความรู้สึกคือมันบ่ไหวอาจารย์พอ เสร็จแล้วพอขันแรกหมดไปเพิ่นก็ตักมาขันที่สองอีกเพิ่นก็สวดเพิ่นก็เทลงในหัวเราอีกขันที่สองพี่น้องตอนนี้คือน้ำตาไหล น้ำตาไหลแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าความเป็นกับความตายเท่ากัน คือคิดว่าตัวเองกำลังสิจมน้ำตาย แล้วก็ขอร้องพระอาจารย์ยอมแล้วขอร้องขอร้องพระอาจารย์พอแล้วพอแล้วพระอาจารย์พอแล้วยอมแล้วขอร้องเถอะหนูบ่ไหวแล้วหนูสิตายแล้วหนูสิใจขาดตายแล้วพอพออาจารย์พอทีนี้ก็เทลงอีก หมดขันเพิ่นก็ตักมาอีกเทลงอีกพี่น้องฮ้องบัดนี้ฮ้องสะอึกสะอื้นแต่น้ำมนต์ขันที่สามหมดไปพระอาจารย์ก็ทิ้งขันลงอ่างน้ำมนต์นั่นแหละแล้วเพิ่นก็ย่างหนีไปแล้วบัดนี้อัน อ่าแล้วบัดนี้แม่ออกนะคะที่เพิ่นเอาผ้าถุงมาให้ใส่เพิ่นก็รีบแล่นมาหาเป็นหยังพระอาจารย์เป็นหยังเกิดหยังขึ้นพระอาจารย์เกิดหยังขึ้นทีนี้พระอาจารย์เพิ่นว่าบ่มีหยังโดนของเข้ามาเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วพระอาจารย์เพิ่นย่างไปที่กุฏิเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวตามไปผูกแขนหยังนู่นนี่นั่นเนาะเสร็จแล้วป้าเพิ่นก็ย่างมาหาเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังแล้วล่ะเฮ็ดใจดีๆไว้บ่มีหยังแล้วเออรอดปลอดภัยดีแล้วเดี๋ยวอ่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหาอาจารย์ที่กุฏิเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ซึ่งซึ่งกุฏิวัดป่าเพิ่นก็จะเป็นโล่งๆล่ะค่ะพี่น้องจ๋าโล่งอ่าเป็นวัดป่าเนาะที่เพิ่นเฮ็ดเหมือนเป็นเทิบเป็นหยังประมาณนี้แหละก็สิบ่ได้หรูหราอลังการหยังนะคะเสร็จแล้วทีนี้เจ้าของก็แบบงงๆอึ้งๆนะคะพี่น้องจ๋าไปเปลี่ยนผ้าทั้งที่แบบทั้งที่อ่าน้ำหูน้ำตาไหลสะอึกสะอื้นอยู่ตอนนั้นคือบ่ทันได้เซาสะอึกสะอื้นนะคะป้าเพิ่นก็บอกว่าบ่มีหยังแล้วเฮ็ดใจดีๆเฮ็ดใจดีไว้บ่มีหยังแล้วไปเปลี่ยนผ้าไปหาพระอาจารย์ให้ผูกแขนให้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเสร็จแล้วน้องเพิ่นที่ไปนำกันเนาะเพิ่นก็เข้ามาถามเป็นไรพี่นันเป็นไรเพิ่นว่าจั่งซี้เป็นไร ทำไมร้อง ทำไมแบบ เออ รู้สึกไม่ดีอะไรหยังประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วอ่าก็เลยเว้าให้น้องเพิ่นฟังว่า ตอนที่พระอาจารย์อ่าเทน้ำมนต์ลงไปในหัวน่ะค่ะ ขันแรกน่ะ เออ มีความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนพระอาจารย์น่ะบ่ได้เทน้ำมนต์ลงธรรมดา เหมือนพระอาจารย์เพิ่นเอา เอาเท้าเอาตีนเพิ่นน่ะมาเหยียบนะคะ เหยียบแล้วก็กดหัวข่มหัวเราลงให้เราจมอยู่ใต้น้ำ แล้วความรู้สึกเหมือนใจสิขาดแบบว่าบ่ไหวแล้ว ก็เลยร้องออกมาให้ ให้พระอาจารย์น่ะเซาเฮ็ด พอแต่น้ำมนต์ขันแรกน่ะหมดไป เราก็รู้สึกเหมือนว่าเราก็ได้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำ แล้วก็ได้มาสูดอากาศได้หายใจ พอได้แบบโล่งได้หยังประมาณนี้ เสร็จแล้วขันที่สองตามมาอีก รู้สึกว่าพระอาจารย์น่ะกดหัวลงใต้น้ำให้เหมือนแบบจมลงไปเหมือนสิฆ่าเราสิแบบจั่งใดบอกบ่ถูกอะ ก็เลยร้องว่าพระอาจารย์ยอมแล้วยอมแล้วบ่เอาแล้วใจสิขาดสิจมน้ำแล้ว ก็เลยร้องออกมาแบบร้องออกมาเสียงหลงจนคนข้างๆเพิ่นตกใจเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าในความรู้สึกตอนนั้นน่ะเหมือนตัวเองจะจมน้ำตายแล้วนะคะ ซึ่งพระอาจารย์ก็บ่บ่เซาจักเทื่อ ทีนี้พอหมดขันที่สองก็รู้สึกว่าได้โผล่ขึ้นมาอีกหายใจอีก พอขันที่สามบอกว่าพระอาจารย์ยอมแล้วยอมแล้วพระอาจารย์ เออร้องน้ำหูน้ำตาคือน้ำตานี่ไหลออกมาจริงๆเลยพี่น้องเออนั่นล่ะ ทีนี้ก็เลยอ่า พากันไปหาพระอาจารย์อยู่กุฏิพอพระอาจารย์ผูกแขนให้สงสัยก็เลยถามพระอาจารย์ว่า อ่า ในกรณีที่ว่าพระอาจารย์เหมือนว่าโดนคงโดนของเข้ามาประมาณนี้แล้ว เราเคยเฮ็ดเคยกันไว้แล้วพระอาจารย์แล้วมันเป็นหยังคือจั่งเราสามารถเป็นได้อีกนะคะเราก็เลยถามพระอาจารย์ไปจั่งซี้ ทีนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ถึงแม้เราจะกันมาแล้วนะคะ ป้องกันมาแล้วก็ตามแต่ ซึ่งพระอาจารย์ก็เลยอธิบายให้ฟังว่า มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้อีก เพราะว่า อ่า เราเคยเป็นแล้ว เราเคยโดน เหมือนว่ามันมีปองมีหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง อ่า มันก็สามารถที่จะมาได้อีก ในเวลาที่เราอ่อนแอ เราบ่สบาย เราบ่เข้มแข็ง หรือเราอิหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการที่ง่ายมาก เพราะว่าเราเคยมาแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ ทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าต่อไปก็ระมัดระวังดูแลตัวเอง รักษาศีลนะคะ สวดมนต์สวดหยังเฮ็ดดีทำดีเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ พยายามเฮ็ดบุญเฮ็ดส่วนกุศล กรวดน้ำนู่นนี่นั่นต่างๆนานา เพิ่นก็แนะนำนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ มื้อหลังก็ให้ อ่า ให้ไปปล่อยสัตว์ต่างๆ ปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลหยังนู่นนี่นั่นจั่งซี้แหละ เออ ถ้ามีโอกาสก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ หรือ อ่า ถ้ามีโอกาสได้มาหาพระอาจารย์อีกก็เตรียมของเหล่านั้นนู่นนี่นั่นมาให้พระอาจารย์ อ่า พาสวดพาหยังแล้วก็เอาสัตว์เหล่านั้นไปปล่อย ก็ประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่พระอาจารย์แนะนำนะคะ ที่นี่นะคะ พอหลังจาก อ่า เหตุการณ์นั้นผ่านไปนะคะ แล้วก่อนช่วงที่ อ่า เขาจะมีการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ เออ กะกับน้องคนนี้แหละที่ไปหาพระอาจารย์นำกันนี่แหละ ก็เลยชวนกันว่า อ่า จะมาลงทะเบียน เออ จะมาลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย เออ ที่ อ่า ธกสนะคะ อยู่ที่อำเภอสตึกบ้านเราแหละ ทีนี้ชวนกันก็เลย อ่า พากันมานะคะ ก็เลยขับรถมาหาน้องเพิ่น แล้วก็ทีนี้เอารถไปจอดไว้แถวแถว ธกสนั่นแหละ แล้วบัดนี้พากันปั่นจักรยานไป ว่าจะไปลงทะเบียนเสร็จแล้ว แต่ว่าก็เหมือนว่าบ่ได้เฮ็ดนะคะบ่ได้ลงทะเบียนเพราะว่าเหมือนว่าอ่าเพิ่นบ่ทันเปิด ตอนนั้นจำบ่ได้ว่า แต่รู้สึกว่าไปแล้วก็บ่ได้เฮ็ดนะคะบ่ได้ลงทะเบียน เพราะว่าตอนนั้นจำได้คร่าวๆว่าอ่าคนเต็มหรือว่าอ่าเพิ่นบ่ทันเปิดอิหยังประมาณนี้แหละสักอย่างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เลยพากันกลับ ในระหว่างที่กลับนะคะ อ่าก็รู้สึกเมื่อยนะคะ เมื่อยแบบ เมื่อยเหมือนใจสิขาด เมื่อยเหมือน เหมือนเราปั่นจักรยานขึ้นเนิน เออ เหมือนปั่นจักรยานขึ้นเขาทางเนินทางชันประมาณนั้นน่ะค่ะ ทั้งที่ว่าทางตรงนั้นมันก็เป็นทางที่เรียบนะคะ แถวหน้า ธกสอะ แถวหน้า ธกสใหม่อำเภอสตึกน่ะค่ะ แถวนั้นมันบ่มีเนินนะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่าในความรู้สึกเราน่ะเหมือนว่าเราน่ะปั่นจักรยานขึ้นเนินแล้วมันปั่นบ่ไหวมันเมื่อย เหมือนความรู้สึกว่าเมื่อยแรงใจสั่นหัวใจเต้นแรงมากๆ เพราะว่าเหมือนปั่นจักรยานขึ้นเนินน่ะค่ะพี่น้องจ๋าเหมือนเราเดินขึ้นเนินหยังประมาณนั้นเลยความรู้สึกนะคะ ทีนี้ก็เลยบอกกับน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็ว่าเออพี่หนูก็รู้สึกเหมือนกันเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ เออ เสร็จแล้วทีนี้ก็เลยว่าหรือเราไม่ได้กินข้าวเช้าก็เลยเว้าว่าจั่งซี้ เพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงหรือจะบ่ายแล้ว หรือว่าเราสองคนบ่ได้กินข้าวเช้า มันอาจจะมีอาการเหนื่อยๆเมื่อยๆหิว อาจจะหิวจนสั่นหรืออิหยังประมาณเนี้ยแล้วก็บ่มีแรงบ่มีพลังมันก็อาจเฮ็ดให้เราเมื่อยได้ เออน้องเพิ่นก็ว่าเออเห็นนำอาจจะเป็นจั่งซั้นทีนี้ก็เลยชวนกันไปซื้ออ่าส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ เขาไปกินอยู่บ้าน พอมาถึงบ้านก็เลยมาหาข้าวกินกัน ก็กินข้าวบ่ทันได้อิ่มดีดอกพี่น้องแล้วทีนี้น้องเพิ่นก็แบบเหมือนมีอาการแปลกๆ เออพี่นันทำไมหนูเหนื่อยทำไมหนูหายใจไม่ออกหนูเป็นยังไงบอกไม่ถูกหนูแปลกๆอะเออเพิ่นก็จ่มตอนกินข้าวนะคะ จ่มไปจ่มมากินบ่ทันได้ดีทีนี้น้องเพิ่นก็เซากินแล้วเพิ่นก็เหมือนแบบหันหลังให้ข้างฝาเพิ่นก็ไปหาไปพิงข้างฝาจั่งซี้แล้วเพิ่นก็แบบนั่งเหยียดขาเพิ่นก็บอกว่าพี่นันหนูหนูไม่ไหวแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เออพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรเพิ่นว่าจั่งซี้หนูรู้สึกไม่ดีพอแต่น้องเขาว่าจั่งซั้นก็ตกใจฮะเกิดหยังขึ้นเออเราก็งงว่าเกิดหยังขึ้น เป็นอิหยังเอ่อทีนี้น้องเพิ่นก็แบบหนูไม่รู้หนูคุมตัวเองไม่ได้ มันยังไงบอกไม่ถูกมีอะไรบางอย่างเพิ่นว่าจั่งซี้ เราก็ยิ่งขนลุกเดะบัดนี้เอออยู่นำกันสองคนขนลุกน้องเขาว่าจั่งซั้นก็ขนลุก ทีนี้แนมหน้าน้องเขาตาขวางอีกต่างหากพี่น้องน้องเพิ่นก็ตาขวางตาหยังแล้วก็ร้องไห้ออกมาน้ำตาไหลออกมาก็ตกใจพี่น้องก็ไปเขย่าน้องเพิ่นเป็นไรเป็นไรเป็นไรเออน้องเพิ่นว่าหนูไม่ไหวแล้วพี่เพิ่นก็ร้องออกมาเราก็ยิ่งตกใจเอาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดทีนี้ก็เลยนึกได้ก็ไปเอาพระอยู่เทิงหิ้งพระน่ะมาใส่คอให้น้องเพิ่นเป็นอ่าพระหลวงปู่ศรีที่เราได้มาจากอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนั้นนะคะ เป็นพระเป็นเหรียญเงินของหลวงปู่ศรีนะคะ ก็เลยเอามาแขวนคอให้น้องเพิ่นห้อยใส่คอให้น้องเพิ่นเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เลยตั้งสติได้ก็เลยมาถามกันว่าน้องเพิ่นเป็นหยัง พี่รู้ไหมตอนที่หนูมองหน้าพี่น่ะหนูอยากกินเลือดหนูอยากกินตับเพิ่นว่า ขนลุกซู่ขึ้นมาพี่น้องจ๋าบ้า เออ พูดอะไรบ้าๆเนาะ เราก็แบบคิดในใจเนาะ เออ ทีนี้ก็ขนลุกซู่ก็เลยแบบ เออ คือมันเป็นไปได้จั่งไหนก็เลยแบบรู้สึก ทีนี้ก็เลยตั้งสติก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เรียบเรียงเหตุการณ์ว่ามันเป็นไปได้จั่งไหนแล้วมันเกิดหยังขึ้นก็เลยนั่งเรียบเรียงเหตุการณ์แต่เช้าว่าตื่นเช้ามาเราก็ไปหาน้องเขา แล้วก็พากันไป ธกสกลับมามีการเมื่อยไปซื้อส้มตำมากินบ้านแล้วเกิดอาการแบบนี้ ซึ่งเราบ่ได้ไปไสเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปร้านส้มตำก็เป็นร้านที่เราเคยไปซื้อประจำ แต่ว่า ธกสแถว ธกสเราก็เคยไปเป็นประจำ มันก็บ่มีหยังผิดแปลกเราบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแปลก เสร็จแล้วก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยโทรไปหาพี่เพิ่น ญาติกันนี่แหละที่เพิ่นอยู่แถวๆ ธกสก็เลยโทรไปถามเพิ่นไปเว้าให้เพิ่นฟังว่ามันเกิดหยังขึ้น อ่า แถวนั้นมีอิหยังบ่ เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยพากันไปแถวนั้นมาแล้วบัดนี้มันมีอาการแปลกๆ ณ ตอนนี้ ทีนี้พี่เพิ่นก็โอ๊ย พี่เพิ่นฟังจบเพิ่นก็ว่าโอ๊ย คันมาแถวนี้บ่มีหยังดอกมีแนวเดียวนั่นล่ะ อิหยังแนวเดียว ก็เลยว่าอิหยังแนวเดียว เพราะว่าเราบ่เคยรู้เนาะ แล้วก็เราก็ไปแถวนั้นบ่อยๆ แล้วก็ไปหาพี่เพิ่นบ้านญาติอยู่แถวนั้นเราก็ไปบ่อย เออ ก็เราบ่เคยรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้ เสร็จแล้วพี่เพิ่นว่าก็นั่นล่ะ อัน อันนั้นล่ะสูตรเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เออ ปอบสูตรหรือหยังประมาณนี้เพิ่นว่าประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเพิ่นบอกมีพระมีหยังบ่เอามาห้อยคอไว้ก่อน แล้วก็มีหว่านไฟมีใบหนาดอิหยังบ่แถวนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ก็ไปหามาไว้ก่อนใส่คอไว้ก่อน มีพระมีหยังบ่ เออ เบิ่งกันไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะออกไปหาเพิ่นว่าจั่งซี้ ทีนี้ก็เลยบอกว่าเออฟ้าวมาเด้อเราก็บ่รู้เนาะว่ามันเกิดหยังขึ้นแล้วก็เราก็ตกใจเราก็เฮ็ดหยังบ่ถูกบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาพระมาห้อยคอให้แล้วก็บัดนี้พี่เพิ่นก็มา เพิ่นก็ตกใจคือกันแหละ เออ เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกก็เดี๋ยวพากันไป อ่า หาพระอาจารย์ไปอาบน้ำมนต์ให้เพิ่นผูกแขนให้อิหยังประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เลยโทรหาพี่อีกคนหนึ่งให้เพิ่นพาไปหาพระอาจารย์นั่นแหละ พระอาจารย์ที่เราเคยไปอาบน้ำมนต์มานั่นแหละ แล้วทีนี้พี่เพิ่นบ่ว่างก็เลย อ่า พากันไปสองคนกับน้องเพิ่นขับรถไป ไปหาพระอาจารย์นะคะ ทีนี้พระอาจารย์เพิ่นก็รดน้ำมนต์ให้นะคะ แต่ว่าเราก็มีอาการแบบหนาวๆย้านๆนะคะ ตอนที่น้ำมนต์โดนในโตก็มีความรู้สึกอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่หลายคือเหมือนตอนที่เรา อ่า มาอาบน้ำมนต์ในเที่ยวที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วพระอาจารย์เพิ่นก็ผูกแขนผูกหยังให้ เออ ก็รู้สึกแบบ เออ ชื่นใจอุ่นใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็เลยพากันกลับบ้าน เจ้าของก็ยังบ่ทันได้กล้าเข้าบ้านดอก เออ เพราะว่าตอนนั้นก็อยู่คนเดียวอยู่บ่กล้าเข้าบ้าน แล้วก็ไป อ่า อยู่บ้านน้องเพิ่นนั่นแหละนั่งคุยกันโดนเติบแล้วพี่เพิ่นคนที่อยู่แถว ธกสแหละเพิ่นก็เลยโทรมาถามว่าเออเป็นจั่งใดแหน่ไปหาพระอาจารย์มาแล้วเป็นจั่งใดแหน่นู่นนี่นั่น ก็เลยบอกว่าเออไปหาพระอาจารย์อาบน้ำมนต์มาแล้วล่ะเพิ่นก็ผูกแขนให้แต่ว่ามันคือเมื่อยแท้เมื่อยเหมือนวอยๆเมื่อยเหมือนบ่มีเหี่ยมีแรงจั่งใดดอกบอกบ่ถูกตอนเนี้ยก็เลยว่าจั่งซี้ทีนี้พี่เพิ่นก็เลยว่ามันก็เป็นซั้นแหละ อ่าคันเราถูกเลียถูกหยังเพิ่นว่าจั่งซี้ พี่น้องแฮ่งแต่ย้านขนลุกขึ้นมาอีกบ่กล้าฮอดแต่กลับบ้าน เออบ่กล้ากลับบ้านเพราะว่าตอนนั้นอยู่คนเดียวเนาะบ่กล้ากลับบ้านเจ้าของ ก็นั่งคุยกับน้องเขาจนว่าเพิ่นว่าอั่น มันก็เมื่อยจั่งซั้นล่ะเดี๋ยวมันก็หายจักสองสามมื้อมันก็หายดอกคันว่าเราถูกเลียโดนเลียมาเพิ่นว่าโอ๊ย เว้าเป็นตาย้านคักพี่น้องจ๋าทีนี้เราก็นั่งคุยกันกับน้องเพิ่นสองคนโดนเติบก็บ่กล้าเว้าให้ไผฟังเดะ อั่นน้องเพิ่นก็บ่กล้าเว้าให้แม่ให้ผู้ใดฟังดอกบ่กล้าเว้าก็คุยกันอยู่สองคนนะคะ พอค่ำมาแบบ พอค่ำมาเริ่มใจดีเริ่มหยังแล้วก็เลยเออกลับบ้าน จิตใจเริ่มโอเคขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เลยได้กลับบ้านนั่นล่ะค่ะครั้งนี้ก็เป็นอ่าสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะคะแล้วก็ไปหาพระอาจารย์นะคะ เพิ่นอยู่วัดป่าเนาะได้ซอยรักสงรักษาไว้นะคะพอหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปนะคะมื้อหลังก็อ่าพากันอ่าเข้าวัดนะคะ อ่าไปเฮ็ดบุญนะคะ แล้วก็ไปสวดมนต์นุ่งขาวห่มขาวนะคะ ชอบไปวัดป่ากันนะคะ กับน้องเพิ่นสองคนมีโอกาสจะไปนะคะ จะไปเฮ็ดบุญเรื่อยๆนะคะกับน้องเพิ่นแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะไปนั่งอ่าสมาธิหรืออ่าปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆนะคะ กับน้องเพิ่นเนาะตอนนั้นนะคะ แต่ว่าน้องคนเนี่ยเพิ่นชอบมีเซนส์เออพอน้องเขาเว้าให้ฟังอิหยังซี้เราก็จะรู้สึกว่าขนลุกตามเหมือนเหมือนสถานการณ์จริงเหมือนเรื่องจริงอะซึ่งมันก็แปลกๆมากนะคะมันหลายครั้งมากค่ะกับน้องคนเนี่ยก็บ่รู้คือกันว่าน้องเพิ่นเป็นอิหยังน้องเพิ่นน่ะชอบมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ เวลาไปหั้นมานี่อ่าน้องเพิ่นมีเซนส์แบบนั้นแบบนี้บัดนี้บ่โดนหรือสักพักอิหยังเหตุการณ์จริงมันก็สิเกิดขึ้นมันก็สิตามมาเหมือนน้องที่เขามีเซนส์นะคะน้องเพิ่นคนนี้ก็แปลกมากๆเออพี่น้องจ๋านั่นล่ะแต่ว่าก็ดีว่าช่วงนั้นเราก็ชวนกันไปแต่วัดไปทำบุญนะคะ ไปเฮ็ดบุญไปสวดมนต์มีเวลาก็ไปสวดมนต์เย็น มีเวลาก็ไปเฮ็ดบุญนะคะ ไปตักบาตรไปอ่านั่งสมาธินะคะ ไปปฏิบัติธรรมประมาณนี้นะคะ ช่วงนั้นก็รู้สึกว่า ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเออจิตใจสงบ จิตใจสบายขึ้นค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะ ทุกอย่างนะคะ ทุกเรื่องที่เราเล่ามาก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนาะแต่ว่าเราก็บ่สามารถอ้างอิงเอ่ยชื่อถึงบุคคลเหล่านั้นนะคะ ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ของเราได้นะคะก็เว้าให้ฟังได้คร่าวๆประมาณนี้เนาะแต่ว่าขอยืนยันว่าทุกอย่างที่เล่านะคะ เหตุการณ์จริงค่ะ ก็คงจะเว้าต่อบ่ได้แล้วล่ะก็จะจบไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าป๊าป๊าเพิ่นประชุมอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ เพิ่นจะไปกวนป๊าป๊าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับก่อน